สวัสดีค่ะ หลังจากแอนตี้พยายามโหม fake news เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของลิซ่าและคุณเฟเดริก ว่าความรักของทั้งคู่กำลังสะดุด เพราะไม่มีข่าวคราวของลิซ่าเดินทางไปยังปารีสเพื่อฉลองวันเกิดของคุณเฟเดริก แต่แต่แต่งานนี้ก็ต้องทำให้แอนตี้ผิดหวัง เมื่อในที่สุดก็มีภาพของลิซ่าในช็อป Celine ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสออกมาให้ชาวเน็ตได้เห็นกัน โดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ออกมาโพสต์ภาพของลิซ่า โดยมีแคปชั่นว่าลิซ่าอยู่ที่ปารีสหรือเปล่า ซึ่งภาพที่โพสต์เป็นภาพที่เธอเดินช้อปปิ้งสุดชิลอยู่ในช็อป Celine สำหรับคนที่เจอนะคะก็คือแฟนคลับชาวจีน ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่เคยเจอลิซ่าในช็อปโลเอเวนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆคนที่เจอเนี่ยยังยืนยันว่าเจอลิซ่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ลิซ่าสวมใส่แจ็คเก็ตหนังสีดำ แฟนคลับจำเธอได้ทันที เพราะออร่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเธอ เมื่อมีภาพยืนยันการเยือนปารีสของลิซ่าในช่วงเวลานี้ ทำเอาแฟนๆว้าวุ่นกันเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่แฟนๆเท่านั้นนะคะ แอนตี้ก็ว้าวุ่นเช่นเดียวกัน เพราะงานนี้ลิซ่าดับฝันแอนตี้สยบข่าวลือ fake news ว่าความรักของทั้งคู่กำลังสะดุด ด้วยการบินเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณเฟรดดี้ ซี อี โอ หนุ่มของ แท็ก ฮอยเออร์ ชาวเน็ตคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าเขาน่าจะไปนานแล้ว หลังจากคุณเฟรดมาดูงานที่เกา แล้วทั้งลิซ่าและคุณเฟรดก็เงียบหายไปเลย จากนั้นเห็นข่าวอีกครั้ง เพราะมีคนออกมาบอกว่าเจอลิซ่าอยู่ที่ปารีส มางานวันเกิดคุณเฟรดใครบอกไม่คบกัน หรือเชียร์ให้เลิกกันก็คงจะตายเกลื่อน ในขณะที่ชาวเน็ตอีกคนนะคะ การันตีว่าภาพนี้เป็นภาพของลิซ่าแน่ๆ จากท่ายืนของเธอ ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่ามีข่าวจากทางเกาหลีออกมา ว่าคุณเฟเดริกให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเกาหลีในวันที่ สาม พฤศจิกายน ที่แท็กฮอยเออร์สาขาซองดำดง ซึ่งเป็นย่านร้านค้าระดับสูงที่เต็มไปด้วย luxury brand และแน่นอนว่าเป็นย่านที่ใกล้เคียงกับซองบุกดง ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเฟรดี้ได้เดินทางไปตรวจช็อปที่ประเทศจีน หลังจากนั้นก็บินมาที่ประเทศเกาหลีใต้ต่อ ในขณะที่เหตุการณ์นี้ทำให้แฟนๆที่ลุ้นและเชียร์คู่นี้ต่างยิ้มไปตามๆกันนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน วิดีโอของลิซ่าที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ Billion Club ของ Spotify ในคลิปวิดีโอลิซ่าอุทานอย่างสนุกสนานตื่นเต้น ในขณะที่เธออ่านจดหมายจาก Spotify ที่แสดงความคิดเห็นยินดี เพราะเธอเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรกที่มียอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify กับเพลงยอดนิยมอย่าง Money ลิซ่าแสดงความสุขด้วยการเซ็นลายเซ็นของเธอ และสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เมื่อเธอใช้โล่จานเงิน หนึ่งพัน ล้านทำอาหาร มาที่ข่าวคราวการอัปเดตของสัญญา BLACKPINK กับทางค่าย วาย จี กันบ้างนะคะเพื่อนๆ เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งบนโซเชียลมีเดีย เมื่อ วาย จี ใส่ชื่อของ BLACKPINK ลงในรายการไตรมาสที่ สาม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันที่แฟนๆ และนักลงทุนต่างรอคอย ว่าสาวๆ จะมีรายชื่ออยู่ในค่าย วาย จี หรือไม่ ซึ่งทางค่ายเนี่ยก็ยังคงใส่ชื่อสาวๆ ไว้ในรายงาน แต่ในขณะเดียวกันกลับมีหมายเหตุว่าในระหว่างการเปิดเผยข้อมูลณปัจจุบัน สัญญาของสาวๆ BLACKPINK ยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจา และเมื่อชาวเน็ตได้เห็นข้อความแบบนี้ของทางค่าย ก็อดไม่ได้ที่จะสาปส่งค่ายอีกครั้ง เพราะมั่นใจว่าการที่ วาย จี ทำแบบนี้เหมือนเป็นการยื้อเวลาออกไปเรื่อยๆ จนกว่าสาวๆ จะออกมาประกาศด้วยตัวเอง แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ